แซกเอา เอา ไม่แย่งเขาจะเอา ไอ้มอมไอ้มอม โอ้โหรูเบลเลยนะดิ เอ๊ะ ไอ้มอมคุยมันก็มอมเอามอม มอมมอม มัดไปทั้งวันไงปล่อยมาวิ่งก็ต้องเห็นแล้วคุยหมดนี่แต่มีหนูเนี่ย หนูเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเจอตัว มีตัวได้อย่างเงี้ย น่าเจอตัวได้ไอ้มอมได้อย่างเงี้ย มันไม่เอาหรอกไอ้มอมเนี่ย ไม่ใช่มั่วไอ้แซกเนี่ยอย่างเงี้ยมันเจอตัวแน่ ไอ้แซกคุยฝั่งนี้ ฝั่งนู้นฝั่งนี้ สลักกันเอา เอาสิเฮ้ย เอาสิ เอา เอาตายแน่หนูก็ได้มึงเอา เอาละตัวมันขยันเอา เอา เอาเข้าหน่อยที่มึงอะ เอา กันหน่อย ปิ้งกินได้หนูอะ เอา เอาเอา เหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้ว เอาเนี่ยดูไหมเอา เอา เนี่ยมาเลย ได้กินนะเนี่ยรู้ ขวางรู้อยู่เนี่ยสุดดงแล้ว เหนื่อยแล้ว ไง